ดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ไว้เห็นเลยช่องฟิลเตอร์เกมนะครับ ฟิลเตอร์จะมาสุ่มลูกซองอีโวกาย <laughs> อยากเล่นอยากเล่น
ช่วยกดแชร์กดติดตามให้ตัวด้วยครับ
ช่วยแชร์กดติดตามนะครับ แต่ผมจะเอาวันนี้นะ damage สอง damage สองแม่นยำหนึ่ง
สีแดงอัตราการยิงสองเร็วครับสีแดงเร็ว อันนี้ damage สอง
ไอแดงมันเป็นนักสู้ไอเขียวมันเป็นนักซิ่ง
เออ
ไอเหลืองมันเป็นนักเร็ว ไม่ใช่ไอเหลืองมันเป็นนักเจ็บ
สีเขียวนี่อัตราการยิงบวกระยะสองอันนี้ยิงไกลนะยิงไกล
เออมันถึงจะเป็นบอกว่าไอเขียวมันเป็นนักซิ่งไอดำ
อันนี้ magazine อันนี้ได้แม็กเยอะกระสุนเยอะ
ไอ ไอดำมันไอดำมันชอบเป็นเกตหนึ่ง <laughs> ผมไม่เห็นอยู่แล้วนะครับสุ่มทีละห้าครั้งเลยใช่ไหม โอ้ไม่ได้ สุ่มต่อใช่ไหม ต่ออีกหนึ่งครั้ง รัวไปเลย โอ้ไม่ได้โอ้ยถึงสุ่มทีละห้าเลยไหม
เออเอาพิมพ์ห้าอันไปเลยพิมพ์เขียวสองอัน พิมพ์เขียวสองครับ
โอ้มันเกินอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โหนี่มันก็รัวเกินเอาห้าครั้งครั้งหนึ่ง โอ้ไม่ได้ ไม่ได้
เกือบแล้ว พิมพ์เขียวจะออกไหม
ไม่ออก โอ้มันชอบเกินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอทีละหนึ่งขอขอขอทีละหนึ่งครั้งพอ มันต้องใช้สูตรทุกคนเป็นตัวดำแล้วก็ไปสุ่มดู
อืม
ถึงมันจะดวงดีขึ้น เฮ้ย รู้แล้วมันต้องใช้สูตรสุ่มอันอื่น โอเคสุ่มอันพิเศษแล้วก็ไปต่อกับ
ไม่ได้ ห้าครั้งเลยห้าครั้งเลย
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วโอ้โหเลยไปหน่อยเดียว
อะไรใช่ไหม
เออ
เพชรจะหมดแล้วนะ
ปังปอนนันสอางเจน
ได้แล้ว ไม่ได
โอ้
ยี่สิบส้ตาร์น่ารักจังเตอร์ยิ้มหล่อหล่อหน่อยค้า
มันชอบเกินอ่ะ โอ้ยเฮ้ยได้อันหนึ่งแล้วได้อันหนึ่งแล้ว
เหลืออีกหนึ่งอันนะครับ
เอาได้หนึ่งอันแล้วได้หนึ่งอัน มาได้หนึ่งอันแล้วเว้ยเฮ้ยได้บัตรสร้างห้องมาด้วย
อืม อืม
เฮ้ยได้อันหนึ่งแล้วอีกอันเดียว
เออขอบคุณพี่ปอนก่อนขอบคุณพี่ปอนยี่สิบดาวด้วยครับ
ขอบคุณพี่ปอนที่ ยี่สิบดาวด้วยนะครับเฮ้ยสูตรนี้มันใช้ได้ว่ะมันต้องสุ่มสลับอ่ะ อ่ะเราขอ ครั้งก่อน
ได้แล้วปุ๊บ
โอ้เกิน ทีละหนึ่งครั้งพอหูไปทั้งหมดแล้วว่ะ โอ้โหมันเอามาเพื่ออะไรนี่
ห้าเลย ห้าเลยเตอร์หนึ่งแล้วก็ห้าสลับกัน ห้าสลับกันเออ
เพชรเต็มหมดแล้วนะขอสักอันหนึ่งด้วยเถิด
เดี๋ยวเฉยอีกหนึ่งอัน
เอาได้แล้ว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 ครับได้แล้วครับ
โอ้
ได้แล้วโอ้โหย โอเคตอนนี้เราก็แลกได้แล้วแลกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเตอร์หมดไปเท่าไหร่นะประมาณสองพันกว่าเพชรเองได้แล้ว
โอ้ยไม่ได้ดวงลายเหมือนคนอื่นเขานี่ได้แล้วเอาแลกเลยไหม
เอาแรกเลยแรกเลย พอดี
ปั๊บ โอ้ ตับ ใช้เลยแล้วกัน
มีคนมีคนอยู่
แมว นี่เลยใครยังไม่ได้ดูหมดไปแค่สองพันเพชรเองอะครับ แค่สองพันเพชรเองอะน้อยจัง
เตอร์มีหินอยู่แล้วไงเตอร์มันมีหินอยู่แล้วถ้าไม่มีหินก็จะยากหน่อย
เข้าไปไหมหนึ่งเจ็บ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  ไอ้ลืมไปผมไม่ได้เอาตัวลิงมา เอาหนึ่งไม่ได้เอาตัวลิงมาโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวจบสองเกมไปเปลี่ยนตัวละครลิงก่อน เข้าไปอีกหนึ่งเดี๋ยว
เกมต่อไปเล่นเกมต่อไปเล่นด้วยรอสองเกมนะครับรอสองเกม
ชิวกันไหมจิว เอาลองเกมนะครับ
เล่นคนละสองเกมนะครับคนละสองเกม
แล้วคนที่สองเกมนะครับ
ฮันยองอันเซโย สวัสดีพี่ต่อเลยครับ
อันนี้ไปต่อด้วยนะครับ
กดพิมพ์ไม่ทัน
นี่ไง ได้มาแล้ว
นี่ได้มาแล้วสอง อีโวส
ได้แบบงงๆโดยไม่ต้องซื้อหิน โอ้โหเป็ดหมดไปแค่สอง โอ้ยบุญมาก อะไรบอกไปกิน ปุ้ม หัวใจหนึ่ง
สองทีเดียวตายครับ หนึ่งนัดตายครับ
มาดิมาดิ สวยเพื่อนสวย คน สวย ห้า damage สองเข้าหัวเม็ดเดียวแตกหมดยี่ <coughs> โอ้หลังเข้า โอ้โหหลังมันเอาซองยาว
เราเข้ามา
มาชุบมายิงมา โอ้โหผู้ผิด มายิงมันหน่อยเพื่อน ยิงเลยเนี่ยมันไม่ช้าแล้วเนี่ย โดนเอาคืนเลยเห็นไหม
ขอบคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนี่ซองไม่แตก
เป็นกำลังใจ
มันมาแล้วมันมาแล้ว สวยซองสีเขียวก็สู้กับซอง ไอ้นี่คนนี้มีซองสีเขียวนี่
ระยะดียิงดีเหมือนกันนะ นี่เขียวใกล้เหลือง เขียวใกล้เหลืองเจอกัน
ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
อัดตัวได้เลยมัน damage เยอะอัดตัวไม่ไม่เหลือเหมือนกัน อัดตัวได้ เพราะ damage เยอะ
คุณ
ลองอัดตัวดิสองนัดก็ตายเหมือนกัน
ซองไม่แตก
นะอัดตัวไม่เหลือเหมือนกัน
อ้าวอัดตัวก็แตกเหมือนกันนะเนี่ย อืมสองเม็ดก็แตกบอกเลยสองเม็ดก็แตก
เตอร์เอา damage ครับเตอร์จะเอา damage เตอร์ชอบยิงแรงครับ
เอาไว้หลังเข้าพี่ อู้ซ้ายขวาหน้าหลัง ลงไปเลยพี่อันนี้ก็ใส่สองคนไอ้สองอย่าง ยิง <laughs> โอ้สองยาว
พี่แฟมไงนี่พี่แฟมเนี่ย
ไม่ใช่ไงพี่แฟม
แต่น้องเขาจะเด่นน้องเขาอาจจะเด่นน้องพี่แฟม
ซ่อนไม่แตก
ก็เป็นน้องเขาแหละ
เอาไม่แตกแล้ว เราให้หัวแตกหัวแตก
โอ้โหตัวนี้ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ยสีเขียวเนี่ย
หัวแตก
โอ้สีเขียวก็ไม่ธรรมดา
โอ้บิ๊กแบกเพื่อนนะครับ ดูดีบิ๊กแม่งชอบแปลกแบบนี้
ซื้อแย่จือมามามาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว จังหวะนี้ต้องสี่หนึ่ง เข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัวเม็ดหนึ่งเจ็บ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  เข้าหัวไปเก้าสิบเก้าแล้วทุกคนโอ้เจ็บ เข้าหัวหนึ่งตะดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมตาย
First blood.
ดูน้องดีกว่า น้องตึงจัด จังหวะนี้ว่าไงครับ มาดูทางด้านของ เอ่อ อ่านว่าอะไรวะ F I T E R P W S
ดาวสอง
เยโคตรตึง
เอาสองแล้วพี่
ตึง ตึงเปี้ย
Double kill.
ระวัง เฮ้ยใครว่า S สอง
อืม
First blood.
อืม เอ้ยช่วยด้วยมีคน
จะตาย เพื่อนตายโอ้จบแล้ว เปิดตะคลิปแป๊บ วางเป้า ปึ้ม ปั๊มยา
เพื่อนเพื่อนตาย
ไม่ยังไงอ่ะ
เออเออ โอ้โหนิดเดียวก็ยังเอา
เจอเหรอ จบตอนนี้แม่เด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าอีก
Double kill.
โอ้โห เอาสองมาพี่
ครับ
มันชุบกันแล้วหนึ่ง
ระวังระวังซ้ายครับ ระวังซ้าย ต้องมีสเต็ปหมดก่อน
มันชุบกัน
มันจุบกัน มันจุบกันครับระวัง
มาชุบกันไม่ได้หรอก
วงเหรอ สวยครับ
ขอแตงหนึ่ง
ร่วง ไอตัวด้านล่างไปชุบกันครับดักดักวงนะครับ ลวงสองไอลวง เก็บสี่ต้องมาแล้วไอตัวนี้มันจนจนมูครับไม่ต้องโดดลงไป
ตี
สวยครับ
หมด
เฮ้ย
อืม เป็นเลงตุ้มตุ้มเป็นเลงตุ้มตุ้มเลย อ๋อเขาหนึ่งมันมีสเต็ป
มันจะหนักมันจะไม่ร่วงด้วยโอเคครับสวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยน้องก่อน
มันดาวเลยพี่ดาวหนึ่งแล้ว
ครับ ไอ้ทำไมแมตช์นี้มันไม่มีทางขึ้นตรงนี้วะ เอ้า ไอ้เกม อ๋อขึ้นด้านใน
ดาวสอง หมดเต้เป็นลิงสองหมดเต้
ว้าวโอเค
อย่ามาอ้ากับอัดตัวตี้ อัดตัวหมดเต้ถ้าอยากกินลูกอมก็หนีไป ผมว่ามันต้องแค่ในตัวผมแน่ๆเลยผมว่า เราอยู่มุมเสียเปรียบมากเลยอะ
โอ้คิวสูงจบแล้ว
มันไม่มีใครมา
เอ้แต่แต่เราเราเสียเปรียบแต่เราได้แบบได้ได้ได้มุมวงเหรอ ใช่ไหม
เฮ้ยแต่เราหมด
เออได้มุมวง ระเบิดครับระวัง
หนึ่ง
สวยครับ
แปลงร่าง
ระวัง ระวัง
สวย โอ้ my god หมดเต้แล้วเหรอ สองคนเดี๋ยวคนรู้สิบคนนั่นนะครับเป็นแชมป์อีกแล้ว อืม เป็นแชมป์
เอ็ม วี พี